คำเตือนรายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย และมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปี เด็กๆไม่ควรรับชมพวกมึงอายุเท่าไหร่กันวะ เด็กๆไม่ควรรับชม ปิดเลยนะไอ้สัตว์อายุไม่ถึงพวกมึงก็ปิดเลย
สียืมตังค์หน่อยสิ
ไม่มีแล้วพี่
นะน้องสีพี่ยืมก่อนนะนะ
โอ้ยพี่ หนูบอกว่าหนูไม่มีจริงๆอ่ะ หนูเหลืออยู่ร้อยกว่าบาทเองนะเนี่ย
โอ้เป็นไปได้ไงคนอะไรมีตังค์ในกระเป๋าร้อยกว่าบาท
หูย หนูก็ต้องใช้นะพี่ ของเก่าที่พี่เอาไปอ่ะ พี่ยังไม่คืนหนูเลย
อืมเดี๋ยวคืนให้พร้อมกันเลยเชื่อพี่สิตอนนี้ขอยืมก่อนพี่รู้ว่าสีมี
โอ้ย หนูเปิดกระเป๋าตังค์ให้ดูเลยไหมเนี่ย หนูเก็บไว้ใช้ของหนูอ่ะ
ร้อยกว่าบาทก็ได้เดี๋ยวพี่คืนให้นะน้องสีนะ
อ่ะ ถ้าหนูให้ร้อยหนึ่งอ่ะ พรุ่งนี้พี่ต้องคืนของเก่าให้หนูทั้งหมดเลยนะ
ได้สิเอาหัวพี่เป็นประกันเลยพรุ่งนี้พี่คืนให้
โอเคพี่ งั้นตามนี้นะ พี่หมี ไหนตังหนูอ่ะ
อืมเรื่องนั้นเอาไว้ก่อนได้ไหมว่าแต่ตอนนี้สีมีให้พี่ยืมก่อนอีกสักสองร้อยไหม
นี่อีสีกูถามมึงหน่อยอย่างมึงเนี่ยมีแฟนกับเขาเปล่าวะ
ก็พี่จ๋อยไง แฟนกูอะ
โธ่อีสัตว์อีมโนถึงว่าติดจังเลยไอรายการเพชรมายาเนี่ยมึงยังไงมึงอยากให้พี่เขาพาไปเยี่ยวใช่ไหม
แล้วมึงจะผวนทำไมเนี่ย แล้วถ้าพี่เขาเนี่ยจะพากูไปไหนอะนะ กูก็ไปทั้งนั้นแหละ
วู้มึงแม่งติ่งพี่จ๋อยวะ
ติ่งคืออะไรเหรอ
คือก้อนเนื้อที่ยื่นออกมาไง
เอาแล้วถ้าติ่งเกาหลีล่ะ
มันก็คือก้อนเนื้อที่ยื่นออกมาจากประเทศเกาหลีไงเฮีย
อืมถ้าติ่งเกาหลีคือก้อนเนื้อที่ยื่นออกมาจากประเทศเกาหลีถ้าอย่างนั้นพี่ศรีสวัสดิ์เป็นติ่งพี่จ๋อยพี่ศรีสวัสดิ์ก็ต้องเป็นก้อนเนื้อที่ยื่นออกมาจากพี่จ๋อย โอ้ตายแล้ว
โปโปมานี่เรามีอะไรจะบอกเราว่าเราจะไปช่วยซิ่วอะนายว่าไง
เฮ้ยช่วยซิ่วช่วยอะไรช่วยยังไง
แหกคุกไงเราไม่ไหวเพื่อนเราไม่อยากปล่อยเพื่อนไว้อย่างนั้นเราต้องทำอะไรสักอย่างอะ
ไอหมีไอสัตว์มึงหลอนปะเนี่ยเงาจริงเหรอวะ
เอาจริงสิเพื่อนนายเอากับเราปะ
เอ อแม่ง
บอกมาคำเดียวเพื่อนนายเอาหรือเปล่า
เชี่ยแม่งเสี่ยงว่ะ
คำเดียวโปมึงใจเปล่า
เอากูเอาด้วย
เออมันต้องอย่างนี้สิเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนเตรียมประแจแม่แรงค้อนปอนนะครีมตัดเหล็กนะแล้วก็แฉลงนะเตรียมไว้เลย
เออได้แล้วไงต่อหมี
เดี๋ยวเที่ยงคืนนี้เราจะไปบุกดูต้นทางแบบเคลียร์พื้นที่ไว้ให้แล้วเดี๋ยวเพื่อนเอาอุปกรณ์ตามมานะเพื่อน
เออได้หมีใจมึงแม่งสุดยอดว่ะกูนี่นับถือ
ดีดีแต่คราวนี้เราต้องไปเรียกแท็กซี่ไปรอก่อนเพื่อนเพื่อนเอาค่ารถมาให้เราก่อนได้ไหมสองร้อยเดี๋ยวคืนให้
ไอสัตว์ตัวเลขแม่งคุ้นเหี้ยเหี้ย
เฮ้ยเพื่อนเชื่อใจเราสิวะ
กูไม่เชื่อ
พี่ศรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ไปตีแบดกันไหมเต็กๆอยากตีแบด
ไปสิน้องเด็กแจ้กำลังอยากออกกำลังกายอยู่พอดีเลย
เย่เย่เย่ พี่ศรีสวัสดิ์เต็กๆพร้อมแล้วไปเลยไหม
อะไรไปไหน
เอาก็ตีแบดไงที่เมื่อวานพี่ศรีสวัสดิ์บอกจะไปด้วยกันน่ะ
แบตบดอะไรไม่ไป
นาวงงเบยพี่ศรีสวัสดิ์เป็นอะไรเนี่ย
โอ้ยเป็นเมน น้องเด็กจ๋าวันนี้ไปตีแบดกับเจ้ไหมจ๊ะ
อะไรเนี่ยเด็กๆงงไปหมดแล้ววันนั้นยังตาหวานน้องอยู่เลยเอาแต่ใจอ่ะ
โทษทีจ้ะวันนั้นเจ้เป็นเมนน้องเด็กไม่ถือสานะจ๊ะ
อ๋อ เป็นเมนคืออะไรไม่รู้อ่ะแต่ว่าเป็นเมนเอาแต่ใจเป็นเมนเอาแต่ใจ โอ้โห แจ๋วเลย พี่เชโปแต่เธอกินขนมในตู้เย็นของพี่เชโปหมดแล้วนะตึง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 
ฮะผีเข้ามึงเหรอไอสัตว์มึงลองของเหรอมึงพูดเล่นพูดจริงเนี่ย
พูดจริงสิก็เด็กๆอยากกินไง
มึงท้าทายอำนาจรัฐใช่ไหมได้เดี๋ยวกูจัดชุดใหญ่ให้
จัดไม่ได้หรอกพี่เจโปไม่รู้อะไรซะแล้ว
รู้เหี้ยอะไรมึง
ที่เด็กๆกินได้อะเพราะว่าเด็กๆเป็นเมนไงรู้จักไหมเบลเบลเบล
อ๋อเป็นเมนได้มึงรอนี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกูไปเอาไม้ให้ก่อนเดี๋ยวกูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม้เลยเหรอพี่เจโปเด็กๆเป็นเมนนะเด็กๆต้องเอาแต่ใจได้ไม่ใช่เหรอ
เป็นเมนพ่อมึงสิเป็นตัวผู้เดี๋ยวกูจะฟาดมึงให้เมนแห้งเลยเฮีย
บอย
โปกินข้าวยังเนี่ยกำลังจะทำกับข้าวอ่ะเดี๋ยวทำเผื่อ
ยังทำไมวะมึงทำกับข้าวเป็นเหรอ
ทำเป็นเด้ฝีมือนะจะบอกให้ดูหุ่นเราก่อนเนี่ยทำกินเองทุกวันอ่ะ
ว่าถ้ามันอร่อยมันก็ดีนะแต่อย่าให้กูหุ่นแบบมึงนะกูแมวเซเลบเดี๋ยวแม่งเอาไปเขียนข่าวล้อกู
อันนั้นก็อยู่ที่ปากมึงแล้วแหละไม่มีใครไปง้างปากมึงนี่
เอามามามาจัดมาให้กูชิมสักชุดมาเดี๋ยวถ้ารสชาติหมาไม่แดกนะกูจะเฟี้ยงใส่หน้าไอ้คุแม่งไง
คือ
หมาไม่แดกแต่แมวแบบเราแดกหมดนะคะอะจริงปะ
กูแมวมึงไม่ใช่
อ่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปทำมาให้ชิม เสร็จแล้ว อ่ะ จานนี้หมูกระเทียม นี่ไข่เจียวหมูสับ อ่ะ อันเนี้ยคะน้าหมูกรอบ ลองชิม ลองชิม
อีฆาตกรมึงไม่รักเผ่าพันธุ์มึงเลยเหรออีเหี้ย
ว้าเรื่องมากว่ะ ไม่กินก็เอามานี่
บาย
หมีบอยแม่งเยอะสัตว์อะใครทำอะไรหกไว้ป่าวะมาเต็มห้องเลยนี่แน่ไอสัตว์
บอย
ตรงนี้ก็มีตัวหนึ่งเนี่ย
บอย
กอยกอย
บอย
ในคุกก็มีเยอะเลยเพื่อนนี่นี่เหยียบแม่งเลยนี่
บอย
อุดะหมด
บอย
ฮ่าแจ๋วเลยงั้นลองนี่นี่
Double boy, triple boy, quad boy, annihilation boy,
นี่ นี่ บอย บอยบอยเหรอบอยเหรอบอยเหรอนี่นี่นี่บอยนี่นี่บอย
immortal boy.
บอย พวกนายทำบอยกันทำไมวะเพื่อนไอ้พวกคนเลวใจยักษ์ใจมารที่สุดเพื่อนร่วมโลกกันแท้ๆฆ่ากันเป็นผักเป็นปลาเลยทำได้ไงวะไม่รู้สึกผิดกันบ้างไงวะจิตใจทำด้วยอะไรกันถึงได้ทำบอยได้ลงคอเนี่ยปะโถเราอยากจะควักหัวใจพวกนายออกมาดูซะเหลือเกินทำไมมันใจดำมันขนาดนี้วะโอ้ยบอยไม่น่าเลยเพื่อนอุ้ยโทษทีเพื่อน
Double boy, triple boy, quad boy, annihilation boy, immortal boy.
เด็กจ้านั่นใช่ฝาอิชิตันหรือเปล่าจ๊ะ
ใช่ใช่เด็กๆเพิ่งกินอิชิตันสปอนเซอร์ใหม่ของเราอร่อยมากๆเอาไปทำอะไรเหรอ
เจ๊ขอฝาได้ไหมจ๊ะ เอาไปลุ้นไอโฟนไงจ๊ะ
โอ้โห ไอโฟน หก ที่กำลังฮิตตอนนี้ใช่ไหมพี่ศรีสวัสดิ์
เขาแจก ไอโฟน หก พัทตั้งหากเขาแจกแต่เครื่องใหญ่นะจ๊ะไม่ได้แจกเครื่องเล็ก
ตูหูแล้ว ไอโฟน หก Plus ทำอะไรได้บ้างอะ
ก็เครื่องใหญ่ขึ้นไง
โว้ พี่ศรีสวัสดิ์รู้เยอะจังเลย
<laughs> เมื่อก่อนเนี่ยใครๆก็เรียกเจ้ซีสวัสดเจ้าแม่ไอทีแค่เนี้ยยังเบาๆจ้า
แล้วทำไมพี่ศรีสวัสดิ์ไม่ซื้อเลยอ่ะ
เจ้ไม่ซื้อเจ้จะชิงโชค
กูขอฝาเอาฝามาให้กูนี่
ตูหูอย่างนี้เด็กๆก็ส่งไปลุ้นเองได้สิ
เฮ้ยเด็กมันส่งไม่ได้ส่งได้แต่ผู้ใหญ่
ตลกละอีควายอายุเท่าไหร่ก็ส่งได้เหอะมึงอย่ามาแหล่หลอกน้อง
ฮึขี้หลอกอ่ะ
เออมึงเอาไปเลยไอ้ห่ากูมีเยอะแยะกูไม่อยากได้ของหรอก
อันแน่อันแน่จะหลอกน้องวายวายวาย
เออแย่งฝากันเหรออืมไม่มีใครเอาขวดใช่ไหมงั้นเอาขวดให้เรานะเออ
ฮะขวด มึงเอาไปทำเหี้ยอะไรวะ
แม้ไทยจะไม่ใช่ประเทศแรกที่แจก ไอโฟน หก แต่เราจะเป็นที่แรกที่แจกฟรี รหัสอิชิตันแจก iPhone ใหญ่ทุกวัน ร่วมลุ้นรับ iPhone หก Plus ได้ง่ายๆ แจกทุกวันจันทร์ถึงศุกร์วันละ ห้า เครื่อง และแจกหนักวันสุดท้าย สิบสี่ พฤศจิกายน เพิ่มเป็น สามสิบ เครื่อง ง่ายๆ เพียงส่งรหัสใต้ฝาหรือข้างในกล่องอิชิตันทุกขนาดทุกรสชาติ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ได้ที่เว็บไซต์ อิชิตันดิ้ง ดอท คอม ง่ายใช่ไหมล่ะ ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อิชิตันดิ้ง ดอท คอม หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อิชิตัน อิชิตัน แจกใหญ่ไม่แจกเล็กกับรหัสอิชิตัน แจก iPhone ใหญ่ทุกวัน เข้าใจตรงกันนะ
ตกลงมึงเอาขวดไปทำอะไรวะหมี
ตัวเราหายบ่อยอะเพื่อน ฝาเนี่ยเอาไปชิงโชค ส่วนขวดเนี่ยเอามาให้ผม เข้าใจตรงกันนะ
คุณคานคุณคาน
ใครคันวะกูไม่ได้คัน
คุณคานคิกิคาน
ขี้ขี้คันขี้ขี้คันเหี้ยอะไรมึงพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
กันก็กึง
พี อาร์ โซ โปรดักชั่น